ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคต ตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสเสนจพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้น ในช่วงที่ประทับที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเร็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทำให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่อง ั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา21นาฬิกา21นาที เสด็จสวรรคตณโรงพยาบาลจุลาลงกรสภากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองค์การโปรดกล้าโปลดกประหมอมให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณีประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสในพระบรมมหาราชวัง ทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และค่าทูลละอองทุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2568